มาต่อกันที่ภารกิจต่อไปครับ เราจะได้เจอกับอีกตัวละครหนึ่งที่เป็นเพื่อนของไอ Ray Boccino นะครับ มันมีชื่อว่าฟิลเบลไอคนนี้เป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นแก๊งเดียวกันด้วยนะครับ มันก็บอกกับนิโก้นะว่าฉันได้ยินข่าวเรื่องแกมาจากเพื่อนของฉันแล้วล่ะ แต่ว่าเรามีปัญหาใหญ่มากกว่านั้นก็คือพวกของเดอะลอสไอพวกนี้มันก่อปัญหากับเราเยอะมากและมันก็เอาเงินของเราไปด้วยไอ้พวก biker นี่ดูเหมือนว่าอยากจะมีปัญหากับเราจริงๆ และตอนนี้พวกมันอยู่ที่วอกไซด์กับเอ็กเซเตอร์ฉันอยากจะให้แกน่ะไปจัดการพวกมันซะ ถ้าทำไม่ได้นี่แกกับเลจะมีปัญหาแน่ เพราะว่าบอสของเราต้องการเงินนั้นมาก ไปหาพวกมันแล้วจัดการพวกมันซะ
Now what the hell does that mean?
Nothing. I mean, come on, you're a guy who knows what's what, right, Phil? Take it easy.
และให้เราเดินทางมาที่จุดของพวกเดอะลอสที่มันชอบกบดานกันนะครับ ชอบกบดานกันอยู่แถวซอกตึกนะครับไอ้พวกนี้นะพอเรามาถึงแล้วนะ เราก็จะได้เจอกับไอ้หัวโลนนะครับ กับไอ้มีผมนะสองคนนี้มันก็บอกว่าแกคือคนที่ไอ้จอนนี่ปล้นเงินค่าเพชรมาสินะ ถ้าแกเจ๋งจริงก็ขับรถตามพวกเราให้ทันเซแล้วพวกมันก็ขับรถออกไปเฉยเลยนะครับ และเป็นเหมือนการยืนยันนะว่าจอนนี่เป็นคนขโมยเงินไปจริงๆนะ ส่วนนิโก้ก็ต้องขับรถไปไล่ล่าไอ้สองคนเมื่อกี้แหละนะครับ และนิโก้ก็บ่นด้วยนะว่าทำไมทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากแบบนี้ก็คือเจรจากันให้จบกันเมื่อกี้ก็ได้นะครับ หรือว่าบอกที่ซ่อนของจอนนี่มาก็ได้นะทำไมจะต้องมาขับรถแข่งกันทำไมเนี่ยนะเราก็ต้องขับรถไล่ล่าพวกมันนะครับ พวกมันนี่จะลงไปที่ชั้นใต้ดินด้วยนะครับ ก็เป็นชั้นใต้ดินของรถไฟเนาะเราก็ขับรถแล้วก็ไล่ยิงมันนะครับ และในเหตุการณ์นี้นะครับบอกได้เลยว่าขับรถอ้อมเมืองกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็มีฉากบู๊เยอะมากๆนะครับ ส่วนไอ้หัวโล้นนี่ผมรู้สึกว่าจัดการมันยากกว่าไอ้มีผมนะนี่เลยแล้วก็จัดการมันไปนะครับพอเราจัดการมันเสร็จภารกิจนี้ก็จะเสร็จสิ้นนะแล้วเราก็โทรบอก Ray Boccino นะครับว่าฉันจัดการมันแล้วแต่เหมือนไม่เห็นเจ้าจอนนี่เลยไม่รู้มันหายหัวไปไหน ส่วน Ray Boccino ก็บอกว่ามีคนไปจัดการเรื่องนี้แล้วไม่ต้องห่วงนิกกี้ มาต่อกันที่ภารกิจต่อไปครับไอแซคนี่มันเป็นพ่อค้าเพชรนะมันก็โทรมาทวงเพชรกับไอ Ray Boccino นะครับแต่ Ray Boccino ก็บอกไปนะว่ามันไม่ใช่ความผิดของฉันเพราะว่าเพชรน่ะมันโดนขโมยไปแล้วและดูเหมือนว่าไอแซคนะมันจะขู่ฆ่าไอ Ray Boccino ด้วยนะครับ Ray Boccino มันก็หัวเสียเป็นอย่างมากนะครับส่วนไอแซคมันก็วางสายใส่ด้วยนะครับและ Ray Boccino ก็โมโหเป็นอย่างมากนะครับก็โวยวายใส่พนักงานไปเฉยเลยนะครับนิโก้มาพอดีนะไอ Ray Boccino มันก็เลยจะให้นิโก้ไปจัดการไอแซคนั่นเองครับก็คืออยากจะไปปิดปากเจ้าไอแซคเพราะว่าไอแซคมันจะส่งคนมาปิดปาก Ray Boccino นะครับก็คือต้องไปปิดปากมันก่อนก่อนที่มันจะมาปิดปากเราและนิโก้ก็บอกว่าโอเคได้เดี๋ยวจัดให้
Go shut those fuckers up.
No problem.
Hey, can I get a coffee, please?
และให้เราเดินทางไปที่โรงแรมมาเจตติซึ่งเป็นที่กบดานของไอแซคนั่นเองครับพอเราเข้าไปด้านในแล้วนะครับให้เราอย่าทำอะไรนะครับเดินชิวๆปกตินะถ้าอย่างนั้นเราจะโดนยิงเลยนะครับให้เราเดินขึ้นมาขึ้นลิฟต์ตรงนี้นะครับแล้วก็กดลิฟต์ขึ้นไปชั้น 30 เลยนะครับพอเราขึ้นไปแล้วนะครับเราจะได้เจอกับลูกน้องของไอแซค 30 กว่าคนเลยนะครับภารกิจนี้บอกได้เลยว่าบู๊มันมากๆเลยนะครับเตรียมลูกกระสุนให้มาเยอะๆนะและไอแซคมันก็จะหลบอยู่ที่ห้องสุดท้ายแล้วก็จัดการมันนะและทีนี้เราก็หนีออกมาทางเดิมนะครับก็คือกลับมาขึ้นลิฟต์ที่เดิมนี่แหละนะครับแล้วก็ลงไปด้านล่างนะพอเราลงมาแล้วนะครับแนะนำให้เรายิงตำรวจ1คนนะครับก็คือยิงไปที่รถตำรวจหรือว่ายิงไปที่ตำรวจก็ได้นะครับภารกิจนี้ก็จะเสร็จสิ้นเลยนะครับเหมือนกับขู่ตำรวจประมาณนั้นเนาะและหลังจากนั้นเราก็โทรบอก Ray Boccino เลยนะว่าฉันได้ปิดปากไอแซคแล้วและ Ray Boccino ก็บอกว่าไอ้จอนนี่น่ะมันไม่รู้หายไปไหนแล้วมันเชิดเงินของพวกเราไปแล้วพวกเราไม่ปล่อยมันแน่วงการนี้เราต้องมีพวกพ้องไว้ขอบคุณมากนิโก้
City can get real scary if you don't got friends. You remember that. Hey, Nicky.
และภารกิจต่อไปจะออกมาได้ก็ต่อเมื่อไอ้ Ray Boccino โทรมาหาเรานะครับมันก็บอกว่าเฮ้นิกกี้แกทำงานดีตลอดเลยฉันมีของขวัญให้แกมีคนคนหนึ่งชื่อทัดบอร์ดเดเนียลอยู่แถวไทแองเกิลมันติดเงินฉัน10,000และมันรู้จักคนที่ชื่อฟอเรียนคาวิสคนที่แกตามหาไงล่ะการตามหาสิ้นสุดแล้วเพื่อนไปหาไอ้นั่นแล้วมันจะนำทางไปให้แกและในที่สุดนิโก้ก็จะได้เจอคนที่กำลังจะตามหาแล้วนะนิโก้ก็โทรหาเจ้าโรมันว่าโรมันช่วยหน่อยเดี๋ยวจะไปรับที่บ้านรอนั่นแหละและเราก็เดินทางมาหาเจ้าโรมันนะแล้วก็บอกว่าฉันเจอฟอเรียนแล้วมีคนคนหนึ่งที่ชื่อทัดบอร์ดเขาจะพาเราไปตามหามันพอมาขึ้นรถแล้วโรมันมันก็บอกว่าไอ้ทัดบอร์ดงั้นเหรอใช่ไอ้คนนั้นฉันเคยเห็นประจำเลยมันจะอยู่ที่บ่อนนะและในที่สุดแกก็จะได้ฆ่าเจ้าฟอเรียนแล้วสินะแต่ฉันต้องบอกไว้ก่อนนะว่าแกต้องลืมเรื่องเก่าๆไปซะบ้าง
There he is. Let's go talk to him.
พอนิโก้ได้เจอกับทัดบอร์ดแล้วนิโก้ก็บอกว่าแกรู้จักฟอเรียนคาวิดใช่ไหมมันอยู่ไหนและตอนแรกไอ้ทัดบอร์ดมันก็ทำเป็นไม่รู้จักนะแต่ว่ามันเห็นโรมันนะมันก็เลยยอมพาไปซะงั้นนะครับก็คือมันรู้จักกับโรมันตอนที่ไปเล่นไพ่กันนั่นเองครับเนี่ยก็คือรู้จักกันที่บ่อนเนาะและมันก็จะยอมขึ้นรถไปโดยดีนะครับและนิโก้ก็บอกว่าถ้าแกเล่นตุกติกนะแกจบไม่สวยแน่เอาขู่เขาซะงั้นนะครับและทีนี้เราก็ต้องฟังมันบอกด้วยนะครับว่าให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับตัวเกมจะไม่มี GPS ขึ้นมานะ
Keep going straight here. Take a left. Gotta go right here. Right here, okay?
This is
และในที่สุดเราก็เจอรังของเจ้าฟอเรียนแล้วนะครับ แต่ทว่า <laughs> เหมือนหักมุมนะครับ ไอ้ฟอเรียนเป็นเกย์ซะงั้นเชียวนะครับ ก็คือฟอเรียนสมัยอดีตนะครับ ตอนที่รู้จักกับนิโก้เนาะ แกทำงานที่โรงฆ่าสัตว์นั่นเองครับ แต่ตอนนี้ไอ้ฟอเรียนกลายเป็นเกย์ซะงั้นเชียวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นบอนนี่ด้วยนะครับ ชื่อน่ารักกรุบกริบเลยนะครับ และไอ้ฟอเรียนมันก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ตอนนี้ฉันก็แค่ออกกำลังกายนิดนึงนะ และตอนนี้ฉันเป็นครูสอนเต้นอาราบิกด้วยนะ และฉันก็ไม่ใช่คนที่ไปหักหลังแกนะ ไอ้คนหักหลังแกน่าจะเป็นไอ้ดาโก้ นึกแล้วว่าต้องเป็นมัน ไม่จริงนะนิโก้ แกมาที่นี่เพื่อที่จะเก็บฉันงั้นเหรอ ไอ้คนหักหลังน่ะมันไม่ใช่ฉันแน่นอน ฉันไม่มีวันทำมันหรอก และนิโก้ก็สงบสติอารมณ์ก็เลยปล่อยไอ้ฟอเรียนไปนะ แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อว่าบอนนี่ไปแล้วนะ
See you later, Florian. Barney!
และนิโก้ก็มาบอกกับโรมันนะว่าเราต้องสืบต่อว่าดาโก้อยู่ที่ไหน มันต้องอยู่ที่เมืองนี้แหละ ตอนนี้ฉันอยากอยู่คนเดียวสักพักโรมัน ไว้ค่อยเจอกัน
Sure. I'll see you later then. Call me, okay?
และ Ray Boccino ก็จะโทรมาถามนะว่าได้เก็บไอ้นั่นไปหรือยัง ส่วนนิโก้ก็บอกว่ามันไม่ใช่คนที่ฉันตามหา Ray Boccino ก็บอกว่าแย่หน่อย ฉันช่วยแกแล้วนะ และในภารกิจต่อไปให้เรามารับงานกับตะลุงเดอริกก็เหมือนว่าแกจะส่างเมาแล้วนะครับ นิโก้ก็จะเป็นคนขับแทนนะ เพราะว่าตะลุงอยากจะให้เราขับนะครับ นี่พอเรามาขับแล้วตะลุงก็พูดเยอะเลยนะครับ ตะลุงบอกว่าฉันนัดเพื่อนชาวเกาหลีไว้กลางทะเล เราจะไปคุ้มกันเขา เขาจะขนแบงค์ปลอมเข้าประเทศขนเต็มลำเรือเลย และต้องขอโทษเรื่องวันก่อนด้วยนะ ที่ฉันเมาพูดไม่รู้เรื่อง และพอมาถึงแล้วไอ้เพื่อนชาวเกาหลีนะ มันมีชื่อว่าคิมนะครับ แล้วก็ต้องคุ้มกันไอ้ชาวเกาหลีคนนี้แหละนะครับ และตาลุงเดลิกก็บอกว่าพวกเราจะนำทางแกไปให้ไม่เจอด่านตรวจเอง และคอยคุ้มกันหลังให้ และในภารกิจนี้เราก็ต้องคุ้มกันคุณคิมนั่นเองครับ พอขับมาสักพักนะก็มีพวกโจรหรือว่าตำรวจไม่รู้เหมือนกันนะครับ เข้ามาโจมตีเลยนะ แล้วก็คุ้มกันเรือคุณคิมอย่าให้จมเด็ดขาด และลุงเดลิกก็บอกว่าหลังเรือน่ะมี RPG อยู่ไปสอยเฮลิคอปเตอร์ของพวกมันเลย พอเราทำสำเร็จนะครับตาลุงก็บอกว่าถ้าฉันทำงานนี้เสร็จ ฉันก็จะไม่ต้องพึ่งพาคนที่บ้านอีก นั่นคือสิ่งที่บอกว่าฉันดูแลตัวเองได้ พอเรามาส่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วตาลุงเดลิกก็จะขอบคุณเรานะ ส่วนนิโก้ก็บอกว่าได้เงินแล้วอย่าเอาไปซื้อยาอีกล่ะ และภารกิจนี้ก็จะเสร็จสิ้นนะครับ และอย่าลืมกลับมา หาลุงเดลิกที่สวนสาธารณะ
All right, boy?
Yes.
อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูเหมือนว่า
Good.
ลุงแกจะยังไม่เลิกเล่นยาเลยนะครับ
Do it.
ดูเหมือนว่าพีคก ว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ
I went into a situation
ลุงเดลิกก็บอกว่าฉันมีงาน
optimism
สุดท้าย ให้แกก็คือไอเอเดนโอมันลี่
for 9 and 10. I got hurt.
ได้ข่าวว่ามันกำลังจะถูก
Look at like smack with a fucking spoon.
ส่งตัว ออกจากสถานีตำรวจ และกำลังจะถูกส่งตัวไปที่รัฐอันเดอร์นี่ บางที มันอาจจะถึงเวลาสะสางเรื่องทั้งหมดแล้วขอร้องล่ะนิโก้นี่คือ
Get off the drugs. Live with the memories.
ครั้งสุดท้ายส่วนนิโก้ก็
Hated being moved by
ยอมรับทำงานให้นะ
the same.
แต่ดูเหมือนว่านิโก้จะไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่นะครับ แต่มือของลุงเป็นอะไรเนี่ย
Nico!
และไอ้แพ็กกี้ก็จะโทรมาเล่ารายละเอียดให้เราฟังนะครับ แพ็กกี้ก็รู้นะว่าตาลุงเดอริกขอให้เราไปเก็บเจ้าเอเดนนะครับ แล้วก็อธิบายให้ฟังด้วยนะว่าเอเดนเป็นใครนะครับ เอเดนคนนี้เป็นนักโทษของรัฐบาลแล้วก็มีตำรวจคุ้มกันเยอะมากๆนะ แพ็กกี้มันก็เลยจะเอา RPG ใส่รถบรรทุกและจะให้นิโก้ไปบวกกับตำรวจนั่นเองครับ เพื่อที่จะชิงตัวนักโทษมานะ ส่วนรถบรรทุกก็จอดไว้ที่ถนนแอปเปิลไวในอัลเดอร์นีซิตี้พอไปถึงรถแล้วติดต่อมา
Pick up the truck and give me a call.
และในภารกิจนี้เราต้องมารับรถบรรทุกก่อนนะที่จอดแอบอยู่ตรงนี้นะครับ และข้างในมี RPG ด้วยนะครับ แต่ในภารกิจนี้เหมือนเราจะไม่ได้ใช้ RPG นะ ผมไม่เห็นเลยนะครับว่าใช้ตอนไหนนะครับ และสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือขับรถบรรทุกไปดักที่อุโมงค์นั่นเองครับนี่ก็คือมีพวกตำรวจพวกนี้มันจะส่งไอเอเดนผ่านอุโมงค์ไปนั่นเองครับ ก็คือเราใช้ช่องว่างนี่แหละนะครับ ก็คือต้องขับรถบรรทุกไปตันทางอุโมงค์ไว้นะ ส่วนแพ็กกี้มันก็จะทำเหมือนกันนะครับ ก็คือจะขับรถบรรทุกไปตันอีกฝั่งหนึ่งนะ และรถตำรวจก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ และทีนี้เราก็จะเปิดฉากโจมตีพวกตำรวจนั่นเองครับ นี่พวกตำรวจก็งงนะ เฮ้ย มีบันนี่ด้วยเลยเนี่ย และเราก็ต้องต่อสู้กับตำรวจนะครับ ตำรวจนี่ค่อนข้างที่จะมาเยอะมากๆนะครับ และเราต้องจัดการตำรวจให้หมดอุโมงค์เลยนะครับ ถือว่าโหดเอาเรื่องนะครับ และหลังจากนั้นเราก็ชิงรถคันนี้มานะครับ และนิโก้ก็แอบสงสัยนะว่าทำไมเราไม่จัดการไอเอเดนตั้งแต่อยู่ในอุโมงค์นะ ส่วนแพ็กกี้ก็อธิบายว่าเราจะไม่จัดการเอเดนเพราะว่าตำรวจมันจะต้องตามล่าพวกเรา เราจะทำเหมือนการชิงตัวนักโทษ และไอ้พวกตำรวจมันก็จะตามล่าไอ้พวกนักโทษไงล่ะ และนิโก้ก็ทำตามที่แพ็กกี้สั่งก็เลยต้องหนีออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เอารถมาเปลี่ยนด้วย เหตุผลก็เพราะว่ารถตำรวจมันเด่นเกินไปนั่นเองครับ แล้วก็มาสลับรถเนาะ และไอเอเดนมันก็ถามด้วยนะครับว่าทำไมพาฉันมาที่นี่เนี่ย อย่าบอกนะว่าจะมีเรือมารับ แพ็กกี้ก็บอกว่าใช่ พวกเราจะส่งแกไปที่ไกลแสนไกลเลยเหรอเพื่อน
Sea air, I really am free. I could cry.
และเอเดนก็ถามนะว่าใครเหรอที่ส่งพวกแกมาช่วยฉันเนี่ย ส่วนแพ็กกี้ก็บอกว่าเดอริกไงล่ะ แกจำได้ไหมไอ้เดอริกหรือแดริกน่ะ ส่วนตะลุงก็เงิบไปเลยนะครับ สรุปง่ายๆก็คือไอ้เอเดนน่ะมันโดนจับใช่ปะและมันก็มีคดีติดตัวนะ และมันก็กำลังจะซัดทอดให้ตะลุงเดอริกน่ะให้ไปติดคุกด้วยกันเป็นเพื่อนนั่นเองครับ ส่วนเดอริกก็ไม่อยากจะติดคุกนะก็เลยสั่งให้พวกนิโก้มาจัดการตาแก่นี่นั่นเองครับ และแพ็กกี้มันก็จะมอบหน้าที่สุดท้ายให้กับนิโก้ และนิโก้ก็โทรบอกเดลิกนะว่าเอเดนตายแล้ว เดลิกก็บอกว่า ปิดฉากได้สักทีในที่สุดเรื่องราวในอดีตก็สะสางแล้วขอบคุณนายมากนะนิโก้บางทีมันอาจจะถึงเวลาเลิกยาอย่างจริงจังและเริ่มต้นใหม่
Aiden is dead. Good luck to you.
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม